โอเค
โอเคมาแล้วนะ
นี่มาแล้วเหมือนกัน
มาถึงก็ล่วงซะแล้วนะครับ
<laughs> อารมณ์หน้าก็ได้
ไม่ได้ไลฟ์สดกันนานเลยนะ ก็วัน นี้เรา นะกติกาแจกไอ้คันนี้นะครับ
ซากุระ
ซากุระโนนะครับที่ว่า Earth Day เอาไป test อะเนาะคันนี้นี่รอบนี้ขออนุญาตนะครับขอเห็นแก่ตัวหน่อยนะครับรอบนี้นี่คือ กติกาเนี่ย ไม่มีอะไรฮะกติกาง่ายมาก คือลูกค้าบางคนก็น้อยใจบอกอ้าวพี่ทำไม ไปแจก
แจกคนอื่น
คนที่คนอื่นนะคนที่ไม่ได้เคยซื้อของพี่เลยอันนี้เนี่ย ผมแจกคนที่ไปเคยเป็นลูกค้านะครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับต้นเดือนมีนานะครับจนถึงสิ้นเดือนมีนาเนี่ยครับจะแจกที่สิ้นเดือนมีนาเนาะกติกาง่ายซื้ออะไรก็ได้ครับราคาแค่ เอาง่ายๆเท่าไหร่ก็ได้ครับจะซื้อของ10
เท่าไหร่
บาทก็ได้ ครับถือมีรายชื่ออยู่ในรายชื่อลูกค้านะครับ ก็แจกนะครับแค่นั้นเองมีสิทธิ์ได้ร่วมจับฉลากเนาะเพราะคันมันมีคันเดียว
เข้าไปซื้อได้ที่เพจไหน
ก็ใน YouTube นะครับก็ถ้าเกิดว่า <coughs> ใครที่อยู่ใน YouTube เนี่ยรอบนี้ผมรอบก่อนเนี่ยผมพูดจาไม่ดีเนาะผมกราบขอโทษเพื่อนๆเลยนะที่ผมพูดบอกว่าYouTube คือสำคัญนะครับทุกคนสำคัญหมดนะที่เป็นลูกค้าสำคัญหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ไม่ว่านะจะเป็นใน Facebook ผมก็แค่กวนส้นตีนไปเฉยอยากให้คนเข้าไปดูเอ๊ะใน Facebook เรามีเยอะแยะเลยทำไมใน YouTube ไม่ค่อยมีคนตามช่วงนี้เนี่ยวุฒิบอกเลยนะครับว่าวุฒิหายหัวไปหน่อยนึงเพราะว่า หนึ่งมันทั้งซ่อมร้านทำร้านไม่มีที่เละตุ้มเป๊ะจริงๆครับไม่มีที่จะอยู่จริงๆนะกติกาเนี่ยคือ อีกรอบเนาะเดี๋ยวจะที่เหลือจะไร้สาระละอีกรอบนึงเนี่ยคือซากุระโนที่ Earth Day เอาไป test นะครับเพื่อนๆใน YouTube ด้วยนะครับคราวนี้ผมประกาศผลรางวัลใน Facebook นะครับ วิธีการเข้า Google ก็ได้แล้ว search คำว่า crazy fishing ใช้ภาษาไทยเลยครับ สระเอคอควายซอโซ่สระเอสระอีไม้เอกนะครับแล้วก็ fishing ธรรมดาครับเจอแน่นอนนะครับ ก็วันนี้แนะนำ product ใหม่หน่อยนึงตัวนี้มันมีเราไดว่าเข้ามาใหม่เป็นชุดนะครับชุดเราไดว่า ตัวนี้เนี่ยงานอาจจะไม่ดีเท่าตัวที่ส่งเข้าญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เป็นงานจีนนะครับ แต่ก็ ถ้าเกิดถามว่าแค่ใช้งานเนี่ยชุดนี้ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคสวยงามมากนะครับ หัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนหัวได้แล้ว แต่ก่อนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหัวไม่ได้เข้ามามี3สีนะครับเมื่อกี้มีสีแดง มีสีขาวนะครับ สีน้ำเงินผมใส่หัวไว้จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ชุดละ960 บาทแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นอันๆเงี้ยซื้อเป็นชุดเราอย่างเดียวก็ราคาขายอยู่500นะครับต่ออันไม่รวมค่าขนส่งนะครับสีน้ำเงินเขาก็จะมีแถม ในชุดเขาจะมีแถมอย่างนี้มาด้วยสีแดงเขาก็จะแถมอย่างนี้มาด้วยนะครับแถมไอเขาเรียกหัวสวิงเนาะหัวสวิงพับไม่ได้นะครับแต่เขาจะแถมในชุดมาด้วย แล้วก็ สีขาวเขาจะบาดตาบาดใจหน่อยนะครับสีขาวเขาจะคู่กับหัวสวิงสีเขียวเนาะ แล้วก็จะมีเข้าใหม่ตอนนี้ อึ๊บ ผมล้วงซ้ายล้วงขวาก่อน ก็จะมีทุ่นอ้อนะครับทุ่นอ้อเข้าใหม่ ก็คือเป็นทรงเดิมนะครับทรงเดิมนี่คือตก balance นะครับตก balance แบบว่า ตกลอยตกแตะนะครับก็จะเป็นทุ่นอ้อ งานจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ช่างคนใหม่นะครับตัวนี้เป็นทรง slim นะครับ ออกจะออกยาวหน่อยนะครับตัวนี้เป็นทรง slim นะครับยาวหน่อยก็ราคาเท่าเดิมนะครับ99 บาทต่อดอก มีอะไรใหม่วะ สักครู่นะกำลังมึนๆนะครับตอนนี้แม่อีลุงตุงนางไปหมดนะครับ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ทำทุ่นพวกอะไรต่ออะไรแต่หลักๆเนี่ยคือเราแนะนำนะครับคือ ไอตัวซากุระโนที่จะแจกก็ใครซื้อสินค้าซื้ออะไรก็ได้ครับซื้อหมายปลายคัน5 บาท10 บาทก็ถือว่าเป็นลูกค้านะครับก็มีสิทธิ์ร่วมจับฉลากสิ้นเดือนนะครับคือ มีเพื่อนๆทักมาว่าเอ๊ะพี่แจกแต่คนที่ว่าไม่เคยซื้อของร้านพี่เลยทำไมพี่ไม่แจกคนที่เป็นลูกค้าพี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมก็เลยว่าตั้งกติกานี้มาไม่รู้เพื่อนๆจะว่าโหดเกินไปหรือเปล่าเนาะ มันจะมี ตัวนี้นะครับตัวนี้รู้สึกว่าสีจะยังไม่สวยนะแต่อาการเนี่ยผมเทสมาแล้วนะอาการเขาใช้ได้เลยทรงสลิม เอามา ดอกเนี้ยโออยู่ มีใครอยากได้ไหมครับ ใน ได้ไหมครับ
ยังไม่ตอบ
ไม่มีคนตอบเนาะเอาไม่เป็นไรไม่มีคนดูด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
มีคนดู
อยากได้พิมพ์ว่าอยากได้เลยครับคนแรกผมส่งให้เลยครับฟรีเพราะว่าเดี๋ยวมันมีสินค้าจัดส่งอยู่กองอยู่ข้างหลังนี้นะครับ
ทั้ง YouTube ทั้งนี้
YouTube 1 ดอกครับ Facebook 1 ดอกครับมาพิมพ์อยากได้แค่นั้นนะครับ พิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับยังไม่เคยพิมพ์สบายอาจจะไม่โดน
8 <giggles>
เพราะว่าตอนนี้คือไม่มีอะไรมาบอกกติกาเฉยเนาะสักพักหนึ่ง
อยากได้โอเคได้แล้วคุณอาทิตย์ YouTube คุณอาทิตย์ได้
นะครับมี2 คนแล้วครับจบแล้วครับมี
คุณ
อ๋อมันดีเลย์เนาะ
อันนี้
ผม
YouTube จบแล้วนะ
YouTube ปิดไปเลยนะครับ YouTube ปิดได้แล้วนะครับแล้ว
<giggles>
<laughs> มันขึ้นช้านะครับเน็ตมันอาจจะดีเลย์นะครับ
<chuckles> คุณอาทิตย์ได้ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว YouTube มีคุณอาทิตย์ได้นะครับทางฝั่ง Facebook เดี๋ยวผมดูก่อนนะคุณอะไรนะคุณอดิศักดิ์นะครับน่าจะเป็นลูกค้าด้วยนะครับพี่อดิศักดิ์เดี๋ยวยังไงวุฒิส่งของให้วันนี้เลยนะน่าจะเป็นลูกค้าเดี๋ยววุฒิ PM ไปนะครับยังไงขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุก
เดี๋ยว YouTube คุณอาทิตย์ฝากที่อยู่ไหม
นะครับคุณอาทิตย์ฝากที่อยู่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทักกลับไปใน inbox นะครับส่วนพี่อดิศักดิ์นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทักกลับไปเนาะเดี๋ยวไว้ร่วมเล่นสนุกกัน มีแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้ร่วมสนุกกันอีกทีนึงเดี๋ยวยังไงรอทำร้านเสร็จเนาะเดี๋ยว ก็จะกลับมาแจกเหมือนเดิมช่วงนี้นี่มันวุ่นวายจริงๆ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วผม YouTube ผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นกับ Facebook ก่อนนะครับ อยากรู้ว่ามันเละแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับแล้วว่าเอ้ยทำไมพี่วุฒิแม่งหายไปเลยวะ นะ ดูเอาครับดูสภาพเอาครับนี่ครับ นี่ครับดูสภาพเอาครับเนี่ยแหละครับที่ผมหายไปเลยนะครับดูสภาพเอาครับ นี่เรื่องจริงไม่ใช่ว่าอยู่ดีเอ้ยพี่วุฒิแม่งไม่อยากแจกแล้วอยากครับอยากแจกทุกคนอยากเล่นกับเพื่อนทุกคนนะครับแต่ดูสภาพเอาครับเนี่ย มันอีลุงตุงนางมันเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพออะไรมันเรียบร้อยดีเหมือนเดิมอ่ะเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเหมือนเดิมช่วงนี้เนี่ยสังเกตนะผมไม่ได้ตกปลาเลยใครที่รู้จักผมสนิทกับผมเห็นผม แอบคือผมไปก็ได้แค่ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเลิก3 ทุ่มแค่นั้นเองครับ กระเป๋าเลยครับกระเป๋าใบนี้เท่าไหร่ตายกระเป๋าเท่าไหร่มีลูกค้าถาม
680
นะครับ
680
กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋า2ช่องนะครับอยู่ 680ไม่รวมค่าส่งนะครับ
ยังอยู่นะ พ่อโอ ยังอยู่นะยังไม่ได้ลบนะ ไม่ได้ปิดนะเนี่ย
อ้าว ทางนู้นก็ยังไม่ได้ปิดเหรอครับ โอเค เพื่อนๆดูอันนี้กันไปก่อนเนาะ ดูของรกๆในร้านไปก่อนมา YouTube ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักเราหรือเปล่าเป็นลูกค้าหรือเปล่าอ่ะผมพาไปบ้างไป อ่ะเนี่ยครับให้ดูครับในสภาพ นะครับมันเละจริงๆครับพี่ตอนนี้มัน นะ คือหนึ่งมันเป็นบ้านผมด้วย มันเป็นบ้านด้วยนะแล้วก็จะเอามาทำตอนนี้มันก็เลยจะอีลุงตุงนางนิดนึงนะครับพอมันอีลุงตุงนางเสร็จเนี่ย เข้าใจเนาะอารมณ์ทำนู้นอยู่อ่ะผมไม่มีอารมณ์ทำอย่างอื่นจริงๆนะครับมันเป็นความผิดที่ทางผมเอง กระเป๋าเคสแข็งกระเป๋าเคสแข็งตอนนี้
ยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเลยครับผมสินค้าจะเข้าอีกทีประมาณกลางเดือนเมษาเลยนะครับเพราะช่วงนี้นี่คือมันเข้ามาเยอะมากก็ไม่ได้ครับเข้ามาเยอะมากไม่มีที่จะไว้แล้วครับตอนนี้นี่ผมนั่งปวดหัวกับเรื่องที่ไว้ของนะครับ
ไม่มีที่ลง
ก็จะมีทุ่นกุ้ง
โอเค
จะมีทุ่นกุ้งนาโนที่ทำไหที่เคยสอนทำไปอะเนาะก็งานสวยดีพอ สมควร
กล้องอยู่ไหนเนี่ย
เอามาไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นงานนี่อยู่แล้ว YouTube ก็ยังไม่ปิดเนาะ มาอีก3ดอกครับมาแจกอีก3ดอกครับมา แจกอีก3ดอกนะครับกติกา ผมชื่ออะไร มา ผมชื่ออะไรพิมพ์คนแรก ถ้าเกิดมีคนดูนะครับ ผมชื่ออะไรผมมีแจกอีก3ดอกมา
วุฒมาแล้วคนนี้
นะครับทางนู้นมาแล้วนะครับ YouTube นะครับเดี๋ยวติดต่อกลับไปครับเหลือ2ดอกแล้วครับ เหลือ2ดอกแล้วครับ ใช้ยูรีเทนครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับนี่เลยครับไม่ต้องซีเรียสครับนี่ครับยูรีเทนยี่ห้อกาแลนครับ
ทางนี้
YouTube ไป2แล้วนะครับ <laughs> YouTube มันไวกว่า Facebook ใช่ไหมเหลือดอกเดียวแล้วนะครับ Facebook เร็วสู้กันหน่อยแล้วผมชื่ออะไร โอเคครับคุณปอนนะครับปิดครับ ไปแล้วครับหมดแล้วครับ ทุนหมดแล้วนะครับนี่ครับทุนกุ้งนะครับ ทุนกุ้งนี่นะครับ
เสียบอะไร
ใช้กาแลนนะครับมันกลับหัวกลับหางเลยเนาะผมไม่รู้จะกลับกล้องยังไง ยี่ห้อกาแลนนะครับหมดแล้วครับทุนตอนนี้หมดแล้วครับ สรุปมี4ผมแจกไป4ดอกนะหมดแหละหมดจริงๆ
อันนี้บอกให้ที่อยู่มาเลย
เยี่ยมเลยครับตรงนั้นให้ที่อยู่มาเลยนะครับ
สองคนแรก
นี่ครับที่ทำทุ่นกุ้งใช้ยูริเทนยี่ห้อกาแลน ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีงิ้วด้วยนะนี่ งิ้วก็เอามาทำทุ่นกุ้งได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนที่ว่ามันเอาไปตกเนี่ยมันจะออกมืดมืด
นี่ไง
มืดมืดทึมหน่อยหรือเปล่าแต่แล้วแต่บ่อนะแต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำคลองเนี่ย work อยู่นะ
อยู่หน้าป่ะ
ถ้าเกิดเป็นสีน้ำคลองเนี่ยอยู่ไหนวะ จับ10ที นี่นะครับหนามงิ้วที่โชว์เมื่อกี้ คือถ้าเกิดใครเอามาทำเล่นเอามาทำแบบ ไม่เล่นแหละทำจริงทำจังเลยเนี่ย มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมรับเข้ามานะครับแต่คือถ้าเกิดทำจริงๆมันก็ทำได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่คืองิ้ว อย่างนี้นะครับที่ร้านมีขายนะครับเม็ดละแค่5 บาทครับ
สิบ
10 บาทแล้วเหรอโอเค ผมจำราคาผิดนะครับ10 บาทเนี่ยมันก็จะทำได้ชุดหนึ่งเดี๋ยวรอให้อะไรมันดีกว่านี้นะครับผมมีพื้นที่นั่งนะ ผมมีพื้นที่นั่งแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะจัดการให้เนาะ
โอเค
นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมไปแพ็คข้าวแพ็คของก็พอดีอ่ะมีของจะส่ง เท่ากับทุน4 ดอกเนาะแล้วก็ส่งเพื่อนๆ4 คน นะครับเดี๋ยวผมตามล่าหาที่อยู่ก่อน แม่โทรมาอีกพอดีโอเคครับยังไงผมจบไลฟ์แค่นี้เลยเนาะค่อยว่ากันนะครับ